เปิดภาพล่าสุดสิงโตเดอะสตาร์หลังผันตัวไปเป็นข้าราชการทหารอากาศ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องที่โด่งดังมาจากเวทีนักล่าฝันสำหรับหนุ่มสิงโตสหรัฐ หิรัญธนภูวดล หรือสิงโตเดอะสตาร์ล่าสุดได้ผันตัวมาเป็นหนุ่มในเครื่องแบบบอกเลยว่าเปลี่ยนไปมากจนแทบจำไม่ได้ เรียกว่ามากความสามารถทั้งการร้องเพลงและการแสดงจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มสิงโต แถมเจ้าตัวยังสามารถสอบผ่านการคัดเลือกเข้ารับราชการกองทัพอากาศได้สำเร็จ โดยเป็นหนึ่งในสามตัวจริงที่ได้รับคัดเลือก ท่ามกลางผู้สมัครหลายหมื่นคนจากทั่วประเทศ แถมยังสร้างความภูมิใจให้กับครอบครัวอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มในเครื่องแบบเต็มตัวเลยทีเดียวค่ะ แถมยังทำเอาสาวๆกรี๊ดกับลุคใหม่ในเครื่องแบบทหารอากาศ และชุดนักบิน แถมยังดูแลหุ่นรูปร่างตัวเองอีกด้วย ขอบอกเลยว่ากล้ามแขนเป็นมัดๆ แถมยังหล่อแบบ up level เวอร์ทำเอาแทบจำไม่ได้เลยจริงๆ
อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม ดอท คอม จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า